คุณกำลังฟัง Lumpsum พอดแคสต์ Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
คุณกำลังฟัง Money Salad กับชัชยาสารพัดเรื่องเล่าสุขภาพการเงินค่ะ ความเจ็บปวดอย่างหนึ่งของมนุษย์เงินเดือนซึ่งดิฉันเชื่อว่าใครหลายคนก็น่าจะเคยเจอมานะคะนอกจากหนี้ที่มันตามหลอกหลอนทุกสิ้นเดือนแล้วเนี่ย อนาคตยังดูอึมครึมไปอีกค่ะเพราะว่าอะไร เงินออมไม่มีเลยหรือมีก็อาจจะแค่พอประทังชีวิตไปได้ไม่กี่เดือนกรณีตกงานเท่านั้นเอง ซึ่งเดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่าถ้าใครมีเงินออมแบบสำหรับใช้แบบฉุกเฉินสำรองไว้เนี่ยค่ะเงินสำรองแล้วกันเนาะประมาณสัก3เดือน6เดือนนี่ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะคะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าใครที่มีเงินสำรองไว้ถึงประมาณ12เดือนนี่โอ้โห10นิ้ววันทาเลยค่ะแปลว่าท่านนี่เป็นคนที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ และที่น่าเสียดายเข้าไปอีกคืออะไรทราบไหมคะ เงินออมก้อนสุดท้ายเนี่ยที่เราสะสมไว้เพื่ออนาคต เราสะสมไว้กับบริษัทอย่างที่เรียกว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ PVD มันถูกนำออกมาใช้ก่อนเวลาอันสมควรเนี่ยค่ะเพราะว่าเราตัดสินใจที่จะลาออก เพราะบางทีเราอาจจะร้อนเงินจากเหตุจำเป็นที่แบบแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะคะ เพราะดิฉันเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจกำลังคิดที่เอ๊ะจะลาออกจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพดีไหมนะช่วงนี้รู้สึกร้อนเงินเหลือเกิน จะไปกู้เงินเนี่ยดอกเบี้ยมันก็แพงจะไปยืมญาติไอ้ฉันก็เกรงใจก็แบบหันซ้ายหันขวาก็เอานี่ก็แล้วกันเว้ยบ่นกับตัวเองสุดท้ายก็ตัดสินใจลาออกจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเพื่อที่จะได้เงินก้อนนี้แหละค่ะก้อนเดียวก้อนสุดท้ายเนี่ยมาใช้ ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าดิฉันไม่เคยนะคะดิฉันเองเนี่ยในอดีตก็เคยลาออกจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมาแล้วเหมือนกันค่ะสารภาพเลยนะคะว่าคือตอนนั้นเนี่ยเป็นวัยรุ่นหัวร้อน พอแกะ ซองผลประกอบการออกมาแล้วนะคะของกองทุนที่เราสะสมไว้เนี่ยค่ะโอ้โหตกใจค่ะคือเราเห็นผลขาดทุนของไอ้ตัวกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะเราก็คิดว่าเฮ้ยเราอยากจะบริหารเองอะออกดีกว่าถ้าจะแบบบริหารให้เราแล้วมันขาดทุนอะ สรุปแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ ต้องคลานกลับมาเข้า PVD ใหม่ค่ะเพราะว่าอะไรไอ้เงินที่เราได้มาเนี่ยเราก็เอาไปลงทุนหุ้นแบบมั่วๆค่ะสุดท้ายก็เจ๊งไงค่ะก็ต้องกลับมาใหม่ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราใจเย็นสักนิดค่ะ วิเคราะห์ข้อดีของมันสักหน่อยเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยกัดฟันแล้วก็อดทนคงสถานะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพต่อไป ถ้าเกิดเราร้อนเงินเราก็อาจจะไปหาจากแหล่งอื่นแทน และมันจะทำให้เรามีขุมทรัพย์ก้อนใหญ่เอาไว้ใช้ในวันที่เราลาออกจากบริษัท หรือวันที่เราเกษียณมาถึงค่ะ วันนี้ค่ะ ดิฉันก็เลยอยากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆของโครงสร้างกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ บริษัทที่เราอยู่ก็เหมือนกับพ่อกับแม่ของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่อยากจะให้ลูกๆออมเงิน ลูกๆในที่ก็คือลูกจ้างเนี่ยแหละค่ะ แล้วเขาก็บอกเราว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าหลังจากที่จ่ายเงินเดือนให้เราแล้วถ้าลูกๆสะสมเงินเข้ามาเท่าไหร่นะ พ่อกับแม่เนี่ยก็จะช่วยเติมเงินให้เราเท่านั้น เหมือนกับว่าจ้างลูกให้ออมเงินว่าอย่างนั้นล่ะค่ะ หลักการมันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นลูกจ้างคนไหนเห็นโอกาสก็สะสมเต็มที่ 15% ของเงินเดือนค่ะ ในขณะที่หลายๆคนที่ฉันเชื่อว่าอาจจะคิดไปได้ว่า อุ๊ย หักเงินฉันไปทำไมตั้งเยอะแยะ หักไปทำไมตั้งหลายเปอร์เซ็นต์ หักน้อยๆก็พอ ฉันจะได้เหลือเงินไว้ใช้รายเดือนมากขึ้น เผลอๆดิฉันเชื่อว่าบางคนไม่แน่ใจด้วยซ้ำหรือจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วเนี่ย ฉันสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่นะ และมันไม่ใช่แค่บริษัทที่เติมเงินให้กับเรา แต่จริงๆแล้วเงินที่รวมกันก้อนนั้นนะคะ บริษัทก็ยังนำไปจ้างคนข้างนอก บริหารให้เราอีกเป็นต่อที่2 เพื่อให้เงินของเรางอกเงย เวลาที่เราลาออกตอนไหนเนี่ย เราก็จะได้มีเงินก้นถุงติดตัวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นขุมทรัพย์ที่ติดตัวเราไป ไม่ใช่ว่าออกจากบริษัทไปแล้วก็ออกไปแบบมือเปล่าไม่ได้อะไรเลย แบบนั้นนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังมองไม่เห็นภาพ ดิฉันจะคำนวณให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ สมมุตินะคะ สมมุติเรามีเงินเดือน 30,000 บาท เราเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมา 4 ปี เข้าเงื่อนไขบริษัทสมทบให้ 5% นั่นแปลว่า 5% ของ 30,000 ก็คือ 1,500 บาท เราสะสม 1,500 บาท บริษัทสมทบให้เรา 5% เหมือนกันก็คือ 1,500 บาท เพราะฉะนั้นรวมเป็นเงินในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเราทั้งหมด 3,000 บาทในเดือนนั้นเลยนะคะ คุณผู้ฟัง ทั้งๆที่เงินเราจริงๆแล้วแค่ 1,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ นั่นแปลว่าเราได้เงินเดือนฟรีๆมาอีก 1 เท่าตัว คุณฟังไม่ผิดค่ะ 1 เท่าตัวหรือ 100% เลยทีเดียวนะคะ พอเล่ามาถึงตรงนี้ดิฉันก็นึกได้นะคะ ก็ขอฝากไปถึงใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงานสำคัญนะคะ ตรงนี้สำคัญค่ะ อย่าลืมดูเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ใหม่ประกอบด้วยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพน่ะมันเหมือนกับคุณได้เงินเดือนจากบริษัทเพิ่มแต่บางทีเราอาจจะไม่ได้นึกถึงไงเพราะเราคิดว่าเอ้ยมันก็เป็นสวัสดิการไงแต่นี่แหละค่ะมันคือสวัสดิการในรูปของเงินซึ่งมันเป็นสิ่งที่มนุษย์เงินเดือนอย่างพวกเราต้องการใช่หรือไม่คะ เห็นไหมคะว่าเราในฐานะลูกจ้างมีแต่ได้กับได้นะคะเมื่อเทียบกับการออมระยะยาวในรูปแบบอื่นอย่างเช่น RMF หรือ SSF ไม่ว่าเราจะฝากเงินเข้าไปเท่าไหร่นะคะฝากเข้าไปนะคะเงินต้นมันก็มาจากเรา ไม่ได้มีใครใจดีแบบว่าเอาเงินมาเติมให้เป็นพี่บุญเติมให้เราเหมือนกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ ในขณะที่การใช้สิทธิ์เพื่อการลดหย่อนภาษีเนี่ยมันก็ทำได้เหมือนกันค่ะถามว่าโอ้โหพูดแต่ข้อดีเนาะแล้วมันมีข้อเสียบ้างไหม คำตอบก็คือมีค่ะ ข้อเสียที่มันมีนั่นก็คือเงินเดือนเรามันจะพร่องไปไงคะมันจะทำให้เราเหลือกินเหลือใช้น้อยลงแล้วบางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหพอแบบเปิดดูผลตอบแทนระหว่างปีเนี่ยฉันก็ยังขาดทุนอยู่ฉันเชื่อว่าทุกท่านคิดแน่นอนนะคะเฮ้ยทำไมมันขาดทุนเงินต้นฉันก็ลดลง ถูกต้องค่ะเราขาดทุนค่ะเงินต้นเราอุ้ยมันหายไปไหนถูกต้องค่ะแต่ค่ะอย่าลืมนะคะว่าเรากำลังจะพูดถึงการออมระยะยาวเพื่อการเกษียณซึ่งมันคือวัตถุประสงค์ของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนั่นเองค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ดิฉันอยากจะแนะนำก็คือว่าให้คุณผู้ฟังนะคะฝากขังลืมไปเลยค่ะ เพียงแค่ระหว่างปีก็อาจจะมาเช็คนิดนิดหน่อยๆเวลาที่ทาง HR เขาแจกซองมาให้เราเนี่ยค่ะปีละ2ครั้งเนี่ยค่ะเราก็ดูซิว่าเฮ้ยทิศทางลมมันดีไม่ดียังไงตลาดหุ้นมันเป็นยังไงเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนได้นะคะซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยปีละ2ครั้งค่ะ คือในเดือนพฤษภาคมกับเดือนพฤศจิกายน เราก็มาดูซิว่าเราจะเลือกแบบเสี่ยงมากหรือแบบเสี่ยงน้อยอันนี้ก็อยู่ที่เราเลยว่าเรารับได้แบบไหน เล่ามาถึงตรงนี้ที่ฉันเชื่อว่าอาจจะมีใครหลายคนนะคะที่อาจจะได้ลาออกจากกองทุนไปแล้ว แต่ยังอยู่ที่บริษัทเดิมนะแต่ลาออกไปเพราะว่าร้อนเงินอยากได้เงินใช้ อ้าวแล้วถ้าเกิดฉันเปลี่ยนใจล่ะ ดิฉันจะบอกนะคะว่าออกไปแล้วเข้ามาใหม่ได้เหมือนกันแต่ จะต้องรอครบ2ปีก่อนค่ะและแน่นอนสิ่งที่คุณเสียไปนั่นก็คือเงินสมทบที่คุณจะได้รับจากบริษัทค่ะในช่วงระยะเวลาที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะเพราะว่าออกไปแล้วเรายังทำงานอยู่ที่เดิมพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดเรากลับเข้ามาใหม่เนี่ยอัตราการสมทบของบริษัทเนี่ยมันจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ค่ะ ไอ้คำว่านับหนึ่งใหม่นั่นคืออะไรเขาก็จะสมทบเราแค่ 2-3% ของเงินเดือนเท่านั้นไงคะ ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเราไม่ลาออกจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยอายุการเป็นสมาชิกของเรามันอาจจะ5ปีแล้วก็ได้และพอครบ5ปีเนี่ยเงื่อนไขของการได้รับเงินสมทบมันอาจจะเป็น 5% ของเงินเดือนเลยก็ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นโอ้โหเราเสียโอกาสไปนะเราได้รับสมทบแค่ 2-3% ดังนั้นถ้าใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนจนเกินไปแนะนำให้ลองขยับเปอร์เซ็นต์เงินสะสมเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเข้าใกล้กับคำว่ามั่งคั่งแบบอัตโนมัติมากขึ้น ท้ายนี้ดิฉันก็อยากจะขอฝากไว้นะคะ สรุปทิ้งท้ายให้คุณผู้ฟังได้ลองถามตัวเองนะคะว่า 1. ตอนนี้เราสะสม PVD กี่เปอร์เซ็นต์ 2. บริษัทเราสะสม PVD สูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไปวิเคราะห์นะคะ และถ้าเกิดอยากจะปรับแผนการสะสมเงินในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพรอบถัดไปนะคะ อย่างกองทุนที่บริษัทดิฉันเนี่ยใช้บริการอยู่เนี่ยเขาก็จะเปิดให้สมาชิกเนี่ยเปลี่ยนแปลงอัตราเงินสะสมได้ปีละ2ครั้ง เดือนพฤษภากับเดือนพฤศจิกายังไงก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ติดตามข่าวสารจากทางบริษัทของตัวเองให้ดีด้วย แล้วที่สำคัญฝากไว้ก็คือ ศึกษาให้เข้าใจด้วยว่าโมเดลของบริษัทเราค่ะเขามีเงื่อนไขในการสมทบยังไงบ้าง แต่หลักๆมันจะเป็นอายุงานนะคะ ยิ่งอยู่นานเปอร์เซ็นต์การสมทบของนายจ้างเนี่ยก็จะยิ่งมากขึ้น แต่ส่วนตัวของดิฉันมองว่าไม่ว่าจะสมทบมากหรือว่าสมทบน้อยอ่ะมันก็คือส่วนเพิ่มที่บริษัทเขาเติมมาให้เรา และดิฉันก็ได้ตัดสินใจแน่วแน่แล้วนะคะว่าจะปรับเพิ่มอัตราเงินสะสมเป็น 15% คิดแล้วอยากจะเคกกะโหลกตัวเองค่ะโอ๊ยทำไมไม่คิดให้มันเร็วกว่านี้ ดิฉันรู้สึกว่าพลาดไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นปีนี้ค่ะทุกๆสิ้นเดือนนะคะ 15% ของค่าจ้างที่ดิฉันได้จากบริษัทเนี่ย จะถูกตั้งค่าปลายทางไปที่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ สะสมเงินในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกี่เปอร์เซ็นต์กันคะ แล้วพบกันใน Money Salad กับชัชยาใน EP ถัดไปสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ